โอท็อปล้ำค่าของปวงชนชาวไทย สานทอสายใยผ้ามัดหมี่ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี กรมการพัฒนาชุมชนมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้ประทานลายผ้าเป็นของขวัญปีใหม่ ในการนี้ได้ประทานพระอนุญาตแบบมัดหมี่แก่ช่างทอผ้า ชื่อลาย ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรัก ความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคน และประทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิค สามารถนำไปใช้ทอผ้า ผลิตผ้าได้ อีกทั้งมีพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในชื่อผ้าไทยใส่ให้สนุก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงออกแบบลายมัดหมี่ที่ทุกลวดลายเปี่ยมไปด้วยความหมาย อาทิเช่น ลายตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัว เอส หมายถึง สิริวัณณวรี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ลาย เอส จำนวนสิบแถว หมายถึง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ และลายเชิงผ้ารูปหัวใจ หมายถึง ความรักที่พระองค์มีต่อประชาชนชาวไทย เพื่อเป็นการจุดประกายความคิดในการพัฒนาลวดลายผ้า และพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา จึงขอให้จังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ นำโดยนายเดโชวันธนาพิทักษ์ พัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการจัดกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระดำริพร้อมทั้งจัดทำพิธีมอบแบบลายผ้ามัดหมี่ ชื่อลาย ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี แก่กลุ่มทอผ้าในจังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยท่านทัชกร หัตถาธยางกูล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ได้มอบหมายให้ท่านชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มอบแบบลายผ้ามัดหมี่พระราชทาน ชื่อผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ให้แก่กลุ่มทอผ้าจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มจาก ยี่สิบ อำเภอ เพื่อนำไปทอ เป็น ผลิตเพื่อเป็นสินค้าเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับกลุ่ม ภายในจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไป และ จังหวัดบุรีรัมย์คาดว่าลายผ้าพระราชทาน นี้สามารถผลิตออกสู่ตลาดเพื่อจำหน่ายได้ภายในเดือนมกราคมหกสี่นี้ แล้วก็ถ้าหากท่านผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งจองมาได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์หรืออำเภอทั้งยี่สิบสามอำเภอรวมทั้ง ที่กลุ่มโดยตรงโดยขอเชิญชวนพวกท่านมาช่วยสวมใส่ผ้าไทยตามคอนเซปต์พระราชดำริว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก
จังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดกิจกรรมที่ดำเนินการตามพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปได้สวมใส่ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี และมีการเปิดจองผ้าผ่านผู้ประกอบการโดยตรง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ หรือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ และ Facebook Fanpage อะไรดีบุรีรัมย์ ปัจจุบันมียอดสั่งจองผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีจำนวนมาก หลังจากได้เข้ารับมอบลายผ้าประทาน ผู้ประกอบการและช่างทอก็ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง แกะแบบลายผ้าตามลายประธานและนำไปมัดหมี่บนเส้นไหม สอง นำไปย้อมสีทั้งสีธรรมชาติและสีเคมี สาม นำเส้นไหมไปขึ้นกี่และทอผ้าออกมาให้เป็นผืนผ้าให้เราได้สวมใส่ โดยมีการกระจายการดำเนินงานโดยช่างในชุมชนแต่ละชุมชน ซึ่งส่งผลให้ชาวบ้านผู้ประกอบการและช่างทอมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา จัดทำโดยนักการตลาดรุ่นใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ สนับสนุนโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ กรมการพัฒนาชุมชน